อันนี้ทองใครวะเนี่ย
เก็บทองเก็บทอง
ประตูด่านนี้สำคัญ
อ้าว
ประตูทอง ประตูทองกำไรเบิ้ลด้วย ประตูนี้ต้อง
รีบเปิดทางถือขันหมากมือสั่นหมดแล้ว
มาคะขึ้นได้กำไรตลอดเพราะมีกำไร
หนักใช่ไหม
กำไรคู่
หนัก คนถือขันหมากมือสั่นหมดแล้ว
ไม่ได้เบิ้ลเบิ้ลเพราะว่ากำไรคู่ อันนี้ต้องเบิ้ลเบิ้ล
แล้วคนถือขันหมากเหงื่อแตกพลักๆเดี๋ยวเป็นลม
เบิ้ลเยอะๆ
อีต้องหานี่มันหนัก
เร็วฟักเร็วๆคนถือขันหมากแย่แล้ว
ทองอยู่บนตู้เย็นเลยไม่ต้องใช้ซอง
ทอง
ไม่ต้องใช้ซองไม่ต้องใช้ซอง
ไม่ต้องซอง ช้างแดงช้างแดง
ครับ
ค่ะ โอเคเฮ้ยมันก็บอกว่ามันไม่ให้ง่ายๆประตูนี้ประตูสำคัญนะ ต้องพูดให้
เฮ้ย
ร่ำรวย
มันไม่ง่ายนี่ต้องเปลี่ยนคนถือแล้วแบบออกมาออกมาไปเบนไป
เอาสิ
ไปเลยออกมาเลยไปเบนไป
แม่ เจ๊บอกให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
นะ
ให้ครองคู่กันอย่างมีความ
มันจะต้องคู่ด้วยชัย
นะ
สุข
ไม่ให้เจ็บ
อายุยืนยืนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
นะ ไม่เจ็บไม่จนนะ
ไม่จน
นะ
นะ
เอา
ทำมาค้าขึ้นรวยรวย
เบนมันถ่าย
อ่า
รวยรวย
อ่า
ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นเท่าเจ้าคนนายคน
นะ
ประตูนี้ประตูสำคัญ
นะ
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนกำไรีเบิ้ล
ด มีลูกมีเต้าก็ให้สมบูรณ์ผลพ้นนะนะ
มีลูกมีเต้าก็ให้สมบูรณ์พูนผล
นะ
โอเค
ขอให้มีลูกแฝด
นะ
มีลูกแฝดเบิ้ลเลย
ไม่เอา
ลูกแฝดเลย
แฟดมันจะมากใหญ่มา
โอเค
เราต้องไปไปด้วย
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ตรงนู้น ตั้งตรงตั้ง
ไม่สนุก
วางที่พื้นตรง
ก็ได้
ต้น
มาเรา
อ้าว ไปถ่ายเยอะๆเนี่ยถ่ายทองอ่ะไปถ่ายทองอ่ะ